สวัสดีค่ะ นี่วันนี้มา เอาเสื้อให้เพื่อนๆดูนะคะ เสื้ออาจารย์เฉลิมชัยที่บอกไว้ในคลิปเที่ยวเชียงรายเห็นไหมคะ นี้ สวยไหม ถ้าใครเคยไปแล้วไม่ได้เข้าไปในช็อปหรือว่าใครที่ชอบใส่เสื้อมอห้อมที่แบบเหมือนแบบ ฟอกนุ่มอะค่ะ สวยเนาะมันจะแบบใส่สบายนี่อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ แต่ว่า ของพ่อกับของแม่ใส่แล้วเราซักให้แล้ว เรารู้ว่าผ้าเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่เราอยากให้เพื่อนๆดูด้านหลังของลาย สวยไหมคะ สวยเนาะ นี่ เป็นแบบ ละเอียดมากเห็นไหมคะโฟกัสไหม สวยมากค่ะโอเค สวยใช่ไหมคะ <laughs> สวยเนาะสวยจนไม่กล้าใส่กลัว กลัวกากเพชรหลุด ที่พูดไว้ในคลิป เที่ยวเชียงรายที่บอกว่าเข้าไปซื้อของเสื้อในช็อปอะไรเงี้ยเสื้อตัวนี้น่าจะซื้อประมาณตัวละสี่ร้อย ซื้อมาหลายตัวอยู่ แค่เอามาฝากเพื่อนๆดูเฉยๆว่าเสื้อมันมันสวยขนาดไหนสวยจนไม่กล้าใส่เลยเอามารีวิวให้ดูนะคะ บ๊ายบาย